คุณกำลังฟังเรื่องราวดีๆก่อนนอนจาก GodnightGoodnight ทาง CGNPodcast มีคำคมจากญี่ปุ่นบอกว่าล้มลงเจ็ดครั้งให้ลุกขึ้นใหม่แปดครั้งหมายความว่าไม่ว่าจะล้มลงสักกี่ครั้งจงลุกขึ้นตั้งต้นใหม่เสมอ ต่อให้ต้องล้มลงอีกสักกี่พันครั้งก็ต้องลุกกลับขึ้นมาใหม่และลองพยายามใหม่เสมอ เพราะความจริงไม่มีอะไรที่เราได้มาอย่างง่ายดายโดยที่ไม่ต้องเสียสละอะไรเลยนะครับ หลายครั้งข้อความนี้ก็ถูกสรุปออกมาเป็นคำสั้นๆว่า never give up หรืออย่ายอมแพ้เด็ดขาดนั่นเองนะครับ ทำให้ผมนึกถึงถ้อยคำในจดหมายฝากของอาจารย์เปาโลครับที่บอกว่า พี่น้องทั้งหลายข้าพเจ้าตายทุกวัน ข้าพเจ้าขอยืนยันโดยความภาคภูมิใจในพวกท่านที่ข้าพเจ้ามีในพระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้าของเรา จงมีสติขึ้นมาใหม่และอย่าทำบาปอีกเลย ที่อาจารย์เปาโลบอกว่าท่านตายทุกวันผมคิดว่าน่าจะหมายถึงการที่ท่านต้องกลับใจใหม่ในทุกๆวัน ท่านต้องใคร่ครวญชีวิตของท่านในแต่ละวันกับพระเจ้าต้องพึ่งพาพระเจ้าและมีความหวังในพระเจ้าเสมอ แม้ว่าต้องต่อสู้กับความยากลำบากหรืออันตรายแต่ท่านก็สามารถเผชิญได้เพราะท่านเชื่อในพระเยซูคริสต์ผู้ฟื้นคืนพระชนผู้มีอำนาจเหนือความบาปและความตาย และชัยชนะของพระเยซูคริสต์นี้จะเป็นกำลังและเป็นความหวังให้กับอาจารย์เปาโล ในการทำภารกิจที่ท่านได้รับมอบหมายจากพระเจ้าให้เสร็จสิ้นได้ เพราะอาจารย์เปาโลรู้ดีว่าท่านเองก็เป็นมนุษย์มีความอ่อนแอมีข้อจำกัด ท่านจึงพึ่งพาพระเจ้าเพื่อจะมีสติอยู่เสมอในการทำสิ่งที่ถูกต้องไม่ล้มลงในบาปเดิมใช้ชีวิตอย่างคนที่ลุกขึ้นใหม่แล้วในฐานะผู้ที่เชื่อในพระเจ้าอย่างคนที่มีความหวังใจในพระเยซู และท่านเผชิญทุกสิ่งได้ยืนขึ้นได้เสมอโดยกำลังที่มาจากพระเจ้า เราเองก็เหมือนกันนะครับ เราล้มลงเจ็ดครั้งเราจะลุกขึ้นใหม่แปดครั้งนะครับ ในปีนี้ไม่ว่าเราต้องต่อสู้กับเรื่องอะไรหรือเราสำรวจตัวเองแล้วพบว่ามีความบาปหรือความอ่อนแอใดที่ซ่อนอยู่ อย่าจมกองอยู่กับสิ่งนั้นนานเกินไป อย่าเสียใจอย่าโทษตัวเองนานเกินไปนะครับ ตอนนี้รีบลุกขึ้นใหม่ตั้งต้นใหม่โดยการพึ่งพากำลังและสติปัญญาที่มาจากพระเจ้านะครับ เราจะหันมาพึ่งพาฤทธิเดชอัศจรรย์ที่มาจากความรักของพระเจ้าผ่านทางพระเยซูคริสต์ที่ได้ทรงตายและฟื้นคืนพระชนเพื่อเราแล้วนะครับ อย่าพึ่งพาตัวเองอย่ากดดันตัวเองนะครับ ขอให้คุณเชื่อว่าพระเจ้าจะทำให้คุณมีความเข้มแข็งเราเผชิญทุกสิ่งได้โดยพระเจ้าและเราจะไม่ล้มลงในเรื่องเดิมอีกนะครับ ผมขอเป็นกำลังใจให้ผู้ฟังทุกคนนะครับ เราจะพึ่งพาพระเจ้าเราลุกขึ้นยืนใหม่ได้เสมอโดยกำลังที่มาจากพระเจ้าครับ แล้วกลับมาพบเรื่องราวดีๆก่อนนอนจาก GodnightGoodnight ได้ใหม่ ทุกคืนวันจันทร์ถึงวันศุกร์ทาง CGNPodcast สำหรับคืนนี้ Good Night ครับ